ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ
ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่ 1 เรื่องพายุนันแก โดยล่าสุดเมื่อเวลาประมาณ 16 นาฬิกาของวันนี้ 30 ตุลาคม 2565 พายุโซนร้อนกำลังแรงนันแก บริเวณทะเลจีนใต้ทางตอนบน โดยมีศูนย์กลางอยู่ที่ละติจูด 16.2 องศาเหนือ ลองจิจูด 117.4 องศาตะวันออก มีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลาง ประมาณ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกด้วยความเร็วประมาณ 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พายุลูกนี้มีแนวโน้มจะเคลื่อนตัวเข้าใกล้ชายฝั่งมณฑลกวางตุ้ง ประเทศจีน ในช่วงวันที่ 2-3 พฤศจิกายน 2565 นี้ ในขณะที่บริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางอีกระลอกหนึ่งจากประเทศจีน จะแผ่เสริมลงมาปกคลุมประเทศไทยทางตอนบน และทะเลจีนใต้ ในช่วงวันที่ 2-5 พฤศจิกายน 2565 ลักษณะเช่นนี้จะทำให้พายุอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็ว พายุลูกนี้ไม่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อลักษณะอากาศของประเทศไทย ขอให้ติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิด ประกาศณวันที่ 30 ตุลาคม 2565 เวลา 17 นาฬิกา กรมอุตุนิยมวิทยาจะออกประกาศฉบับต่อไป ในวันที่ 31 ตุลาคม 2565 เวลา 5 นาฬิกา หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ